คนหน้าแร่นะครับ
แรงกูนี่ล่ะ
นั่ง นั่งแต่งตัวสิออกไปข้างนอกอยู่แล้วเด้ เสียดยังบัดนี้ เสียดยังคือหัน
สีแดกกระแดก แล้ววุ่นวาย ศูนย์
นางจะออกไปข้างนอกอีกแล้วนะครับ ออกซุมือ ออกซุมือเด้อครับพี่น้อง
เป็นแปลกๆดิ
แปลกมากจ้า มาเอาเอาเอาอกเอาใจฉันตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วค่ะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ จะออกไปไซต์อีกบ่ายนี้ นี่กินส้มหิวข้าว
เธอเพิ่งอยากกินก๋วยจั๊บเธอว่าเธออยากกินก๋วยจั๊บสักแค่ไหนกินต้องได้อีกโอ้ปวดหัว กระโหลกพี่น้องเอ้ย เอาใจน้ำก็ถือหลังเด้อ
นั่งสิต้มก๋วยจั๊บให้กินเด้อพี่น้อง กินได้บ่นี่สูตรใดนี่
โอ้ยก็ปีให้กินอยู่มาแบบนี้เด้อ
ผัดมาม่าสู้กันกินอีกดีจ้าบอครับวันนี้นั่งสิต้มต้มอันต้มก๋วยจั๊บให้กินพะนะ
หมูบดไม่มีจ้ะ
แต่นางทำอร่อยนะก๋วยจั๊บอ่ะก๋วยจั๊บสูตรนางอ่ะอร่อยมาก เธอไม่ต้องเอาเอาเค็มนะเอาใส่ผักเยอะๆไม่ต้องใส่
มันบอกเคยเข้มหรอกใจเฮ็ดอะนะ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เส้นเยอะ
โอ้ยอย่ามาแต่งไอ้นาง
เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำหอมนะครับ มีคนส่งมาให้อันนี้ใครส่งมานี่เธอ
เขาเปิดโรงพยาบาลไง
อ๋อ อันนี้ดูดิ ขอบคุณมากนะครับเยอะมากเลย เทียนหอมก็มีนะครับ ดูดิ
โอ้ยหมูรวมมีหรอกโห
สวัสดีค่ะบอสโนต จัดการเลยคุณหมอพะนะ เสียงสู่เล่ายุติ จัดการเล่าแบบใดเล่าเก่งขึ้นอย่างนี้
จะบอกวิธีทำก๋วยจั๊บ
ผม เทียง
วิธีการทำก๋วยจั๊บคือห้ามใส่รสดีนะ
เทียง เทียงไปสู่เล่าดอก ร้อนมากนะครับ ภูผากับมหาสมุทรไม่อยู่คิดถึงมากเลย
มาพรุ่งนี้
ภูผาอยู่วาปีนะครับเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กน้อยนะครับ
มา
เป็นหัวหน้าแก๊งแฟนฉันอยู่ วาปีกับยายทองกรนะครับมหาสมุทรก็อยู่ กับยายทองกรนะครับ
มึงกลับมาแล้วล่ะ
ตอนนี้อยู่กันสองตายายนะครับ มันนี่นั่งเสี่ยวไปข้างนอกเลยทำทรงมาเฮ็ดดีกับเฮาเด้นี่ แม่นบ่ มึงสิไปใส่บอกมา เอาบอกดีๆตรงๆเลย
คุณออกไปใส่กบไปล่านนั่นตัว
จะไปไหนอีกเมื่อวานก็ไปเมื่อวานกลับประมาณตีสี่นี่แหละ
ตีสองครึ่ง
จ้าวันนี้ก็จะออกอีกแล้วจ้า คำคุ้นเนาะ
เพื่อเราบอก
เบียกบ่งานการบ่สั่ง
เพื่อเราบอกกูเมื่อวานกูถามเนี่ย
เป็นคำเป็นคุ้น
เธอคือพวกปลาฉันนี่ล่ะ
อันนี้ อันนี้ใส่อะไรเกลือเหรอ
เกลือน้ำตาลชูรสมันจะตัดกันพอดีมันจะไม่มีกลิ่นรสดีเลย ทุกคนนี่หลักสูตรในการทำนะ
อย่ามาแต่งแม่นี่ลีแหละนั่งมักเบาอัน จักไปหาสรรหาคำบอกมาได้ใส่เด้อ
แม่นตัวมันบังคับเมาวันนั้นไปนี่ให้กินกับบุญหัวแล้ว
สรุปว่าสิแต่งหรือว่าแต่งนี่
บ่แต่งนั่นน่ะทุกศูนย์
อืม
ใช่สิคือสิหันถามเอาจะบอกความจริงก็หนา เอฟ ซี เธอเลย เธอเธอเป็นคนคลั่งคลั่งรักและคลั่งฉันมาก
ว่า
ต่อให้ฉันจะดุจะด่าเธอกับพ่อไปใส่ยเธอเธอมือเธอกันล่ะก็ไปหาเด็กหน่อยอีดอกใช่ป่ะสุดท้ายเธอมาหาฉันที่เก่าว่า เธอคลั่งรักฉันฉันสังเกตมาหลายเธอแล้ว มามาอ่อนไม่อย่างเฮา
กูขังมึงหลาย
เอาอีผ่านมึงก็ไปสตีล่ะ ศูนย์ ว่าผมโมโห สิแดกแดกไม่แดกก็แล้วไป สิไปใส่เรื่องของกูใหญ่แล้ว
หนูคิดฮอดคุณหมอกับกับพี่โน้ตค่ะคักพะนะ
เมื่อคืนนอดดอกคืนนอดแล้วหุ่น ศูนย์
วันนี้นางทำต้มก๋วยจั๊บให้กินนะครับสูตร มานิดนะครับ
อยู่ชั้นเองนี่แหละ
อันนี้ผักเราหรือเปล่านี่
ผักเรามันเหี่ยวหมดแล้ว
อันนี้ผักจากสวนเรานะครับเป็น
ออร์แกนิก
ผัก ผักออร์แกนิก
มันจน
ต้นสุดท้ายแล้วนะครับ
เพราะมันเราจะบุกปลูกอยู่
อันนี้ต้นสุดท้ายดินี่
บอก เอฟ ซี มาเอาในสิปลูกไปถ่ายอยู่
ขัน บุกหน้าร้อนได้อยู่ใช่ไหม
ได้บ่ปลูกอะไรก็ได้หมด
ต้นสุดท้ายแล้วเหี่ยวมาแล้วเด้อพี่น้อง
งาม
ตาหักคักสองตายาย
ใจย้ายครับ เธอจะสีออกไปใส่มือเนี่ย
ภูผา ภูผากับมหาสมุทรไม่อยู่นะครับ
ใช่ผมไม่รู้ว่ากวน
บ่มีอันบ่มีอัน บ่มีเด็กหน่อยมากวนเลยช่วงนี้
เอามานอนน้ำในมืออื่นสองคนเลยเอาไปซื้อปิกนิกมา
พี่หมุดจะทำเองเหมือนเด็กพี่หมุดเพิ่นว่า
ออกไป
คลั่งรักพะนะ เอออย่าว่าคลั่งรักพะนะ
เธอขังฉันอีดีโอเธอยอมรับไหม
เอาให้แฟนคลับเนี่ย ให้แฟนคลับตัดสินว่าใครคลั่งใครดูจากที่อยู่กำลังทำให้ฉันเนี่ย กับฉันคลั่งเธอหรือว่าเธอคลั่งฉันกันแน่
เธออยากกินเธอก็บอกฉันต้องวันนั้นฉันว่าต้มมันซื้อมันนี่ฉันบอกเออแล้วต้มให้กินก็แค่นั้นเอง
อ่ะ
อยากก็คืออยากว่าอยากคุยเศร้าต้มนี่กินว่ากิน
ก็สิกินยั่วล่ะ
ว้าวดู
หน้าใหม่มาก
มาอะไรขายหน้าขายตากันครับแก
เธอคลั่งฉันหรือว่าฉันคลั่งเธอให้แฟนคลับตัด
มึงข้างกูค่ะ
ให้แฟนคลับตัดสินว่าใครคลั่งใคร
ตอนอยู่บ้านพักแพทย์บลบือเธอไปลาวเสร็จเธอก็รีบวิ่งขึ้นมาบันไดมามาจอบฉัน
เธอจะพูดทำไมเมื่อสิบห้าปีที่แล้วมัน
เอาตั้งกี่เมื่อข้างกูอยู่หลีมึงข้างกูบอก
มึงสิว่าหาความหลังความเก่าให้อย่างผ่านมาสิบห้าปีแล้วคนเฮามันก็ต้องเปลี่ยนไป เปลี่ยนได้ทุกมื้อบ่
มึงไปอยู่กับเด็กมึงไป ไม่รู้กัน
คนเรามันก็เปลี่ยนได้ทุกวันนั่นแหละ
อืมไม่ได้ว่าหรอกอีเถ่าเอ
เอ้
ย
อ ทุกวันนี้ก็ เธอน่าจะข้างฉันมากกว่านะ
จ้ะกูขัง
เอาดีๆ
กูขังมึงยังกูกลับบ้านเดียวตีสามตีสี่
อืม
กูขังเมือง
อัน บ่รับสายสิบห้านาทีสิบห้านาทีนี่เป็นเรื่องดิพี่น้องขันนั่ง
บัตรกูล่ะ
ขันนั่งโทรมาสิบห้านาทีบ่รับสายนี่คือนำหาฮอดอันเมิดเมืองอุบล
มึงก็บอกความจริงที่หล่ะว่ามึงเห็นอย่าง
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
เอาสิ
เอาไหมล่ะแฉไหมล่ะ
แฉ
ให้อีวามาแฉเลยจ้า
เฮ้ย จนมึงเอิ่นอีบ้ามาด่าหลังฉันจะไปกับใครก็เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของลูกน้องอย่างมึง
จ้า
รู้บทนะจ้า
ไม่มีหรอกจ้าไม่มีหรอกจ้า คลั่งทั้งสองพะนะไม่ครับคนเนี้ย นางอ่ะ อ่ะเธอก็บอกความจริงมาโหลดเธอยอม
ฉันไม่ได้ข้างเธอเลยค่ะ
ยอมรับมาตรงๆยอม
เลิกกันเลยจบเราไปแต่งเรา
ยอมรับมาตรงๆเอาดีๆไม่ต้องว่างฟ้องบ้างอย่างดอก
เศร้าเศร้าเศร้า <laughs> กูจะวางความสนใจกูเคยเล่นเข้มเลยโอ้ นี่นะโอ้ลำค้านว่ะ กับเข่ากูนี่เป็นแนวใหม่
มีคนให้ดาวด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับได้ดาวมาตั้งสิบดวงเลย บอกตะกี้ดีดีเนาะบอสโนตแมนนั่งนั่งก็ติดอยู่กับความหลังความเก่านั่นแหละสิบห้าปีที่แล้วเรื่องอันมนต์รักมันแก้วล่ะ แต่ก็เป็นตำนานนะมนต์รักมันแก้วนี่
มึงมีกูไม่ว่าสมือนี่โอ้เออกูจะบอกมึงให้มึงมีกูมึงก็เออ
เธอเป็นคนผ้าผ้าฉันห่างฉันมีแต่
อยู่แล้วเธอก็ต้องทำเธอก็ต้องหูนะมา
อื ม
เธอยังพูดเลยว่าต่อให้ฉันมีปัญหาแบบท้อขนาดเหนื่อยขนาดไหนเห็นเธอนั่งอยู่อ่ะฉันก็หายเหนื่อยแล้ว
อืมใช่
แหม
เธอเป็นลมหายใจของฉันไง
ใช่ฉันแก้ปัญหาให้เธอได้ทุกเรื่อง
อ๋อจ้า เธอมันดีหมดเลยเนาะ อ๋อ ให้ดูนี่นะครับ
ไม่ได้กินดอกกุหลาบเททิม
กลิ่นหอมมากเลยนะครับ อันนี้เลย
ฉันทำอ่ะฉันไม่ใส่รสดีค่ะฉันบอกเลย
อันนี้ อันนี้เอ่อขอตั้งชื่อก๋วยจั๊บนี้ได้ไหม ก๋วยจั๊บ
กูจะปากหมาว่าทำไม
ก๋วยจั๊บคลั่งรักนะครับ
เออ โอ้ยว่าพี่คิดดีแล้วตอนนี้นี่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  ดูเส้นพี่น้อง
เอา ก๋วยจั๊บคลั่งรักไหม
นี่นี่นี่
เปิดร้านก๋วยจั๊บอีกบ่ล่ะเฮ้า
บอกเออบอกคนนี้เขาเคยไปรายการตรงนี้มักจนแบบเปิดเฮ็ดเปิดเองชื่อจับแม่หมอ
อันนี้จะเล่าให้ความหลังให้ฟังเมื่อประมาณ สามสี่
โควิดโควิด
สามสี่ปีที่แล้วนี่เป็นคนมักกินก๋วยจั๊บบักคักเลย
ไม่เอาเส้นเยอะเนาะ
กินได้ทุกวันเลย กินชอบกินก๋วยจั๊บจนต้องเปิดร้านก๋วยจั๊บที่กังสดาลนะครับชื่อก๋วยจั๊บแม่หมอนะครับ อร่อยมากขายดีมาก
เพราะโควิดตอนนั้นน่ะ
แต่ว่า เจ๊งไปแล้วนะครับตอนนี้เจ๊ง
ขายดีมากอร่อยมาก
อร่อยมากขายดีมากลูกค้าเยอะมากแต่ว่าเจ๊งไปแล้วนะครับ
เป็นน้ำคนมารีวิวนั่นแหละบิ๊กกี้นั่นแหละ
เป็นน้ำสาวบิกกี้มาบอก
เออเจ๋งเลย เขาเจ๋งกว่าสาวบิ๊กกี้โดยเฉพาะเลยเธอ
แซ่บบักคักแต่ว่าหัง
วิอร่อยจริงๆนะอยากมีโอกาสเนาะ
เออนี่เราต้องทำก๋วยจั๊บให้แฟนคลับมาชกชิมไหม
แล้วก็เราก็เปิดร้านอีกเนาะ
ที่บอบอให้กินฟรีไหมอยู่ร้านมานิดไหม
เออ
เท่ากับต้มข้างหน้าเลย
แมน
อืม
อร่อยจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะทุกคน
ชื่อก๋วยจั๊บคลั่งรักนะครับ น่ารักทั้งคู่ค่ะขอบคุณครับคุณแป้งจังบอกว่าน่ารักสวัสดีค่ะคุณหมอ โอปอสวัสดีครับมนรักมันแก้วตอนนี้ มีตำนานใหม่แล้วนะครับก๋วยจั๊บข้างรักนะครับ นี่ก๋วยจั๊บข้างรัก คือสีสะออนกูฮักเนาะบือ
มีแต่มึงแม่ยางไม่เบิกอีบุ้ยอีแต่ พี่ฟาดหนังเนี่ย
คือเสียน คือสีวาฉันสวยสง่าสูงส่งเนาะเด็กคบกับฉันนี่บุญเธออีหลีบุญคัก คือสีสะออนกูคักมือมือหนึ่งนี่ กูไปใส่นี่สิบหานาทีบรับสายนี่ให้คนน้ำเมดบ้านเมดเมืองกสิสะออนกูชื่นชมกูในความสวยสง่ากูคักเนาะ
เดี๋ยวไอ้ก็รถกูไม่น้ำมึง กูสูน แค่นี้กินกับบุญแล้วจะบุญไหว
มากินข้าวจ้าแม่เดี๋ยวออกไปแม่
วันนี้จอยดิ
สาวจอยบอกนั่งเนี่ย
มันโดน มันโดนน้ำเกลือเดี๋ยวออกไปตัวประจำไปนั่งก่อน
ดูไปยิ้มไปพี่วิไลนะครับ
อุ้ยเค็มมาก เค็มเหรอเธอ
สวัสดีค่ะก๋วยจั๊บข้างรัก อันนี้เป็น
เดี๋ยวจะปรุงให้เด้อ
แฟนคลับเลยนะ
เดี๋ยวจะปรุงให้เองวันนี้
น้องเหมียวเนี่ยน้องเหมียวน้องเหมียวแมวพี่แมวพี่เหมียว
มันเค็มนะแต่ไม่ต้องใส่น้ำปลานะเดี๋ยวปรุงให้เองนะ
อืม หน้าตาดีนะหน้าตาน่ากินนะ
โอ้ยอยู่แล้วเป็นห่วงเป็นห่วงแล้วครับเขาเนี่ย
อืม กะสิ อันนี้เป็นสูตรที่ทำด้วยความรักนะครับ
เมื่ออยู่แล้วมันเลยเค็ม
นี่ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วบอก
เดี๋ยวแล้วเห็นก็โดนแท้ ต้มก๋วยจับเป็นต้มน้องเห็ดตังน้องสี กินไหนก็กินก็ไปกระเทศถิ่นมันตัว
เออต้มก๋วยจั๊บว่าเป็นต่างลงสี มึงไปคิดมาจากใส่คำบอกมึงนี่ สวัสดีค่ะคุณหมอและบอสโนตสวัสดีครับพี่สังเวียนสวัสดีนะครับ
เอา
เค็มอีกแล้วแม่นั่งมากินเค็มหรอกกับหวาน แต่เนี่ยแต่หมอชอบกินเปรี้ยว
กูจะปรุงใหม่เองเดี๋ยว
หมอชอบกินเปรี้ยว
ไม่ต้องใส่น้ำปลาเราเอาเปรี้ยวตัดอยู่แล้วมันจะค่อยดีมึงอะปรุงไม่เป็นมึงไม่เคยปรุงเวลามึงกินอะกูเลยไม่ชอบ
อย่าปล่อยซูมือหลายเพิ่นว่านะบอกน้ำหมอมวนมวนแน่เพิ่นว่า
นี่แหละภาพลักษณ์กูเสียมึง จากคนบอกจากคนบอก
บอกว่า
นัวหัวมวนบอกประจวบประจวบ
อืม บอกน้ำหมอมวนมวนแน่เรียกตนหมอ
พี่น้องพวกเจ้าว่าจากดิดมันจะซื้อจะอุ้ย นั่งสาเป็นนี้กูศูนย์
ถูกนางรังแกตลอดนะ
ให้ทำไม
ถูกนางรังแกตลอด
โศกเท
ทั้งร่างกายและจิตใจ
อืม แต่มึงกับพ่อหน้ากูตายซุมือ
สรุปคลั่งรักทั้งสองค่ะไม่ใช่ครับนางอ่ะเป็นคนคลั่งรักคลั่งรัก
เฮ้ย
คลั่งรักหมออยู่คนเดียวนะครับ
เมื่อกูถือยังนี่ เมื่อเล็กแปดติ
เดี๋ยว เฟซบุ๊ก ฉันกับมาแบนบ่ได้เด้
เมื่อเล็กแปดติ กูศูนย์
หมอได้หัวก่อนนัวพ่อได้หัวก่อนนอนเนาะบอสพะนะ
มึงคิด มึงคิดว่าการตายคือการนอนพักผ่อนติ โย่ กูมันนั่งว่าจะกับเขา
หมอหนูจะว่าหนูว่าจะไปทำดั้งด้วยจะอดหัวได้บ่ย่านแผลปี <laughs> อดหัวได้อยู่ครับ อันนี้กล้วยใหญ่มากนะครับ
ใช่
ใครเอามาให้นี่
ซื้อตัว
แล้วก็อันนี้ส้มจากงาน งานเอ่อ โรงพยาบาลเนาะ พี่แหม่มเอาให้ กินไปเยอะมากครับอร่อยมากส้มไร้เมล็ด
ผมชอบเผ็ดเนาะ เพราะว่า
อืม
มีกระเทียมเจียวด้วยนะเดี๋ยวหา
บีบมะนาวสดใส่
สองหน่วยบุญสองสูตร
น่ากินไหมครับน่ากินไหมครับ ทำไปป้อยไปใช่ครับสูตรก๋วยจั๊บข้างรักก็จะมีก๋วยจั๊บเส้นเส้นเล็กเนาะ เส้นเหนียวเหนียวนะครับ อันนี้เคยกินอยู่มุกดาหารนะเส้นแบบนี้ แล้วก็จะมีหมูสับนะครับหมูบดแล้วก็ผักขึ้นช่ายนะครับ
เธอเข้ามากินผักขึ้นฉ่ายด้วยฉัน
แล้วก็ หอมเอ้ยแล้วก็พริกแล้วก็มีกระเทียมไหม
ไม่มี มีเยอะนะ
อืม วันนี้เดือดทั้งวันเจอสองบอสโล่งเลย นี่
อ่าไปซิมเบิงเธอมักสม บ่มักหวาน ลองใส่น้ำปลาเลยสูตรฉันนี่
อืม
พอเธอ
เอาถือให้นะ
ไปตั้งพุ่นที่หลังตั้งใส่นั่นเธอจะหากระเทียมเจียวเธอ
อืม นั่งที่จริงนั่งกับเป็นคนจิตใจดี
ไม่วุ่นวายโอ
ที่จริงอ่ะนางเป็นคนจิตใจดีนะแต่ว่า
จิตใจกูดีกับทุกคนค่ะยกเว้นมึง
นางจะแบบว่าปากไม่ตรงกับใจไหมคือแบบว่า
เอ้ยกูรักมึงมาก
เออ
กูรักมึงมากมั้งมีกระเทียมเจียวเห็นมัน
เออ ที่จริงนางเป็นคนดีนะเอาจริงๆนะ
กูก็เป็นคนดี
ข้อดีนางก็มี
ดีเยอะค่ะ
ข้อเสียก็เยอะ
โอ้ย
ตรงที่เป็นคนใจร้อนตัดสินใจเร็วปาก ปากไม่ดีแล้วก็
สาดทิ้งเด้อ
แล้วก็
สิกินกับกินอย่ามาหุ่นไว้กายกอง
นี่ใส่กระเทียมเจียวแล้วนะครับ ใส่กระเทียมเจียวแล้วหอมหอมครับ ตะแซ่บแท้มากินน้ำกันครับ คุณสุกัลยานะครับ ปรุงให้ด้วยใช่แต่นางจะ
น้ำปรุงว่าเป็น
นางจะปรุงติดหวานแล้วก็ติดเค็มนะครับ กินเข้มเคลื่อน
เอาไปอ่านไปกินเดี๋ยวหุ่นไว้
กินเข้มคือย่ายท่องก่อน
บ่หวานเลยจ้ะ
ย่ายละมุนกับกินเข้มตะพ่อนกินเข้ม
ไปบ่หวานเลย พอดีมึงจะบอกรู้ พี่จอยได้กูแบบนี้
อ่ะถือไหน
ถืออีหยัง
นี่คนดูไม่ลดเลยนะเนี่ยหนึ่งเคเลยนะคนดูฉันนะ
โอ้คนติดตามมึงเตะบอกไง มึงจะเสียเบิ่งอีหยัง
ใช่
คนอัน
เดี๋ยวชิมนะ
ใช่หลักกลับกล่องจังไดล่ะคือกลับบ่เป็น
แซ่บอยู่เด้
เอาฉันเนี่ยจุ๊บลงไปห้องไปห้องไป ฉันทำเป๊ะอยู่แล้วค่ะ
อร่อยอยู่นะ
อ้าว เธอหูจากนิสัยฉันเราเรียกเห็นกับเขานี่
แซ่บอยู่ครับ
อืม
นี่ครับก๋วยจั๊บสูตรข้างรักนะครับจาก
โอ้นี่นี่ข้างเรา
คุณมานิตโทแสงนะครับบอสโนตบอสดักนะครับ มานั่งนี่
บอกไปเดี๋ยวแค่นี้กินกับพ่อเดี๋ยวอีจอยมันสิดาเว้ย นั่นล่ะไม่ต้องเอียงมาใส่ฉันเอียงมาใส่เธอเธอคนเดียวกับพ่อ กินซิแตกเข้าไปเราจะบายกู แค่ไหนกินน่ะนะ
เอาว่า
บ่อยขนาดล่ะ เมื่อยห้อน สวัสดีนะครับทุกคน อะไรหลายมันสิหมุนพนะ
หมอหล่อจังค่ะ
อย่าโคเล่หลายพนะ โอ้ยโคเล่พนะสู เจ้าอยู่บ้านไหน สู้ๆกลับมาหรือยังคะลูกๆกับลูกๆยังไม่มาครับ
สูตรข้างรัก
ฉันทำอร่อยอยู่แล้วต้อง
อีมอนเขามาเบิ่งแล้ว ด่ามันไหมอีมอน
ซิมจนว่าอิ่มมึงบุญไว้ว่ากูอิ่มมอยกูต้องซิมแหละนั่งว่ากูเห็นหวานเห็นเข้มกูต้องซิมตัว กูมึงอยู่กับอีนอะไรนะไอ้จอยไหมต้องสิออกไปบอกมันแน่
แซบอยู่นะครับพี่เพลิน แซบอยู่แซบอยู่ได้อยู่
ฉันทำอ่ะเชื่อไหมถ้วยใหญ่แบบนี้นางกินหมด
ได้ ได้อยู่เท่ากับ
กูเด็เทถิ่มเด้อมึงบุญไว้กับกูเด้อ แค่ซิแต่กับบุญมึงแล้วว่าได้กินฝีมือกูยังไงเด้อกูสิบอกให้เด้อเนี่ยมื้อนี้
กินเยอะๆนะครับคุณหมอ ได้ทุกวันนะคะ
บอกไปซิว่าทำไมฉันต้องทำให้เธอกินเพราะเธอให้เงินฉัน
เพราะว่านาง นางมาขอเงินบ่มีเงินก็ต้องไปหาให้ไปหายืมคนให้นี่ ใครมีเงินเอามายืมในเด้อพี่น้อง
ไลฟ์นี้สำหรับคนที่มีเงิน คนที่ไม่มีเงินผ่านก่อนนะ ยืมจะหาแน่
ใครมีเงินเอามายืมในเด้อ
เธอต้องบอกว่าอะไรนี่สำหรับคนมีเงินเท่านั้น
ใครว่ามีเงินนั่น
ออกไปก่อนเด้อ
ออกไปก่อนออกไปก่อน
สิยืมเงินสิยืมเงินผู้มี
ช่วงนี้จะร้อนเงินนิดนึงเนาะ แสบอยู่เด้แสบอยู่เด้
มันอยู่แล้วอุ้ยกับข้าวน่ะคอยจะบอกให้เด้อแม่บ้านผมน่ะเฮ็ด
ร้อนมาก
นั่นนอนแม่บ้านผมมาเฮ็ดกับข้าวแล้วมักใส่รสดีพอเราใส่รสดีเยอะมันจะมีกลิ่นรสดีขึ้นมา
อืม
เพราะมีกลิ่นรสดีขึ้นมาแล้วมันมันมัน
มันรสชาติอาหารมัน
เออรสมันจะ
แปลกๆอืม
มันบนมันนัวแบบแปลกๆไหม แต่ถ้าคนทำอาหารเป็นอ่ะจะไม่ใส่รสดีได้พี่น้องเขาจะเอาน้ำตาลเอาเกลือเราเอาชูรสตัดกันตัดกันมันเห็นในปริมาณที่เท่าๆกันมันจะพอดีเลย
เอออีเชฟไงกูเห็นอันเปิดร้านอาหารเจ๊งมาสองร้านแล้ว
เจ๊งอยู่ใส่คะ
เอาอยู่หม้อใหม่มันก็เจ๊ง
เมื่อไม่กูไม่ได้เจ๊งเมื่อไม่กูเออกูมีเงินเพราะกูเปิดร้านอาหารค่ะ
ร้าน ร้านมอใหม่มึงก็เจ๊งจ้า
กูไม่ได้เจ๊งอ่ะกูไปต่างประเทศค่ะแล้วกูทิ้งร้านค่ะ
แล้วก็ร้านก๋วยจั๊บแม่หมอมึงก็เจ๊งจ้า
กูจะไม่หมอมันติดโควิดค่ะเพราะชื่อมึงนี่แหละอีดอกทอง
อืม อีเชฟไง
ย้อนซื้อมึงนี่ล่ะแม่หมอพะนะ ผ่านแต่ซื้อก็เป็นมงคลแล้ว
บ่เกี่ยวจ้ะ
ศูนย์ เอ้ย
ได้อยู่แปลว่าบ่ได้ปะนะคุณวาง
เมื่อเนี่ยนอนไปก่อนพี่น้องบอกกับหมอวินต่อเธอบอกกับเอฟซีเธอ
<laughs> อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
มึง เพื่อนเฮ้ยใส่ตะกู อีจอยมันสีดาฉันแล้ว
เหลืออีกสิบนาทีไลฟ์สิบนาทีอีกสิบนาทีเด้อพี่น้องเฝ้าไปเอิ่นกันมาเบิ่งเด้อ
ฉันทำให้เธอกินอะแทนที่จะขอบคุณฉันโน่นนี่นั่นห่อนโอ้ย พัดลมกันได้ไวแล้ว
นางเป็นเชฟใหญ่เด้อ เชฟ เป็น master chef นะแต่ว่าทำร้านอาหารเจ๊งไปสองร้านแล้ว
ย้อนซื้อมึงอีเป๋
ไม่เกี่ยวกับชื่อฉันจ้า
ซื้อมึงอับมงคลอีกคุ้ย ศูนย์
ฮอน คุณอ่ะ
มึงมักนางตัวนางห่อนสมัยได้กี่กันเลย
อันว่าฮอนนั่นก็ไปหาพัดลมมาให้เลย
กูฮอน มันมึง
จัก จักไผข้างไผล่ะเด้อเบิ่งเอาเด้อ
ทอมมี่
จักผู้ใดข้างไผล่ะ
กูร้อนจ้ะ นอนลูกนอนมี่นอนเปิดแอร์เขามีไปละ
ร้อนมาก
เออเปิดแล้ว
ทำไมมันร้อนอย่างเงี้ย
เวลามันนี่มักเป็นนางแต่อยู่ข้างนอก เป็นนางอยู่ในเปียงหนายื้อมด บอกไปในร้านนี้พี่น้องร้านนี้คนเยอะทุกวันเลยเพราะมันเป็นห้องแอร์เนาะ
ใช่ ถ้าอยากเจอนางก็วันนี้นางจะไปร้านมานิด
วันนี้เพื่อนนะครับเพื่อนอยู่ร้านมานี้มากินข้าวนะครับเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ลูกค้าน่าจะไม่เต็มร้านเราต้องออกไปทำยอดดี ต้องไปทำยอด
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันสิหลอกล่ออีตอกกับอีใจดีมาก เธอเธออัน
ไม่ทำ บอกเด็กหน่อย
เธอเตรียมอัน ไหว้เขมรกับเหล่าเหล่าเหล่าปลอม
เออเมียเขาจะเอากำไรเด้
หลอกตัวเอาเงินมันแม่นบอก
เมีย
อืม
นอนลูกมีไม่ออกมา
แล้วก็หลอกมันเปย์เด็กไหม
เมียนเขาต้องเห็นขับเป็นทีมดิฟ้าวกินแซ่บมันนะ
อีตอกมึงเสร็จกูค่ะ
ออกมาทำไม
คนดูไม่ลดเลยอ่ะคนดูหมื่นสี่เอ๊ะพันสี่แล้วเนี่ย
ทอมมี่มาสวัสดีครับก่อนเร็วพี่มี่
ทำไมฉันขำน่ารักดีพะนะ อันนี้คือชีวิตจริงนะชีวิตจริงนี่ก็เป็นแบบนี้แหละ
ส่วนมากเขาจะไม่เคยแบบว่าบอกกันดีแบบ
แมน
ฟาซิแตก
ที่ที่จริงเราก็เราก็เราก็ไม่ได้เกลียดกันเนาะก็รักกันอยู่เนาะ
รักกันไหมเหรอ ต้องดูก่อนว่า ช่วงนั้นฉันเดือดร้อนเรื่องเงินหรือเปล่า
ช่วงนี้นางมีปัญหาการเงินนะ นางต้องคุยกับฉันดีๆนะ เพราะว่าถ้าฉัน
เงินเดือนฉันน้อยกว่าเธอไง
เพราะว่าฉันถ้าฉันแบบไม่พอใจเนี่ยฉัน ฉันตัดกำลังเธอนี่คือเธอแบบ
เดือนนี้เธอเพิ่งโอนให้ฉันแค่ไม่แค่สี่แสนเองนะจากจากสองล้านนะ
อืม
เธอต้องคิดได้แล้วนะ
ถ้าฉันตัดกำลังเธอนี่เธออยู่ยากอยู่นะ
รอปันผลก่อนนะ
ฉัน ฉันบอกไว้ก่อนนะ
รอหุ้น เอ โอ ที ขึ้นก่อนนะ
อย่ามาหือกับฉัน ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้นิดเดียวนะ ฉันจะลงไปตบเธอ
อันนี้มึงคิดจริงแต่มึงเริ่มจริงจังแต่
เอา เอาคลิปนั่นไหมที่เธอเห็นไหม
มึงจริงจังแต่แล้วมึงจริงจังเลยแบบนี้
ถ้าฉันอยู่ต่ำ
ฟ้าวแดกสิแตกก็จะว่าอุ้ยกูสูนทั้งนัดหมูมันก็นัดหมูมัน
นัดสาวต่อกับสาวใจดีอยู่ร้านนั่นหมูกระทะ
ขอดูแมวหน่อยครับทอมมี่มานี่ลูก
สวัสดีครับคุณหมอบอสโนตมีคนบอกว่าคุณหมอตัวจริงดูดีกว่าในกล้อง ในกล้องดูแก่ดูหน้าหน้าตาไม่สดใสตัวจริงดูดูดีมาก มีคนทักเทิงสี่บอกฉันถามนะ
เขาทักฉันมาตัวจริงบอสโดนหน้าใสและผู้หน่อยผู้ครองอุ้ยบอสเจ้าคือผู้หน่อยผู้ครองเทพบัดนี้เจ้าอะไรหนึ่งนั่นอะไรหนาเจ้ามันมันมันแหล่ๆบัดตัวจริงอะเจ้าหน้าใสตัวจริงเจ้าผู้น้อยผู้ครอง
อืม
เขาใช้คำว่าผู้น้อยผู้ครอง
มีคนบอกฉันว่าตัวจริงหมอดูดี แล้วก็
มึงเห็นมาหลายหนามึงเห็นมันเปิดโชว์รูมรถเบนซ์ในสามโชว์รูมพุ่นเพิ่งตัดเหนียงตัดหนาให้สุยางเอ้ยเอารูปสมัยอันหน้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับบ้านยายละมุนนะครับ เดี๋ยวเอารูป
เออสมัยตะกี้
ไปเอารูปตอน พรุ่งนี้จะไปนอน
ไม่สมัยที่ก่อนทำอะไรเลยแหม
มีรูปอยู่บ้านอยู่ เดี๋ยวไปหารูป
บ่ไปน้ำเรือบ่ไปนอนน้ำเรือ
พรุ่งนี้จะไปนอนบ้าน
เอาว่าผู้ผาสิมามาสมมติเปิดเทอมแหม
พรุ่ง พรุ่งนี้จะไปนอนบ้านยายละมุนหนึ่งคืนนะ ไม่ได้กลับบ้านสองเดือนแล้วนะครับยายละ
นี่มา
ยายละมุนบ่มีเงินใส่แล้วพี่น้องเอ้ย
นี่
ตัวเล่าคมนั่นคมนี่ว่าสิไปหาแล้วกันว่าสิโอนเงินให้ก็บ่ได้โอนจักเทื่อ
นวลเป็นสาวบิกกี้แม่บิ๊กบอสตัวอ้วนกินของอร่อยมันคือว่าเนียนพี่เซนเตอร์ร้าน
พี่เพลิร์นบอกว่าหมอน่ารักจังเห็นไหม
ก็มันเป็นเอี่ยกูเนาะมันก็ต้องตอนแหลอยู่แล้ว
คน ไม่ครับ ทุกคนที่ร่วมงานกับหมอเนี่ยจะชมหมอทุกคนว่าหมอเป็นคนน่ารัก <laughs> ไม่ดุเลย แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก
เอาอีหลีหมอกรวินขอสาขาใดพนักงานประกล้าหายใจอาคิดซ้ำนี่แหละหรือตัวดีว่าโอหรือตัวดีว่าโอ
ไม่ ไม่ค่ะ ไปถามแม่วาดูเลยจ้า
หรือตัวดีว่าอีหลี
พนักงานรักฉันมาก
ดาอีว่าอุ้ยกูอยากอัดคลิปมาให้ฟังเนี่ยเนาะข้าวกินข้าวกินแซ่บก็คือแซ่บป้าหนึ่งจุดเจ็ดหรอเด้พี่น้อง
ให้คนดูเยอะ
โรงพยาบาลเปิดแล้วนะบอกด้วยโรงพยาบาลเปิดแล้วนะทุกคน
โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม Plastic Surgery Hospital
ดูดไขมันตัดหนังหน้าท้องปลูกผมปลูกผมเมนเฮลเฮลมาเลยเด้อเสริมจมูกเสริมจมูก
มีเครื่อง
แล้วที่สำคัญเครื่องเลเซอร์ที่ฉันว่าเขาเป็นหนึ่งเขาบริเป็นสองรองภายในอีสานเลยเธอ เครื่องบางเครื่องหาหกล้านพี่น้องเอ้ยเครื่องเดียวข่อยมันเงินขังเงินเนี่ยคือกาลง
มี มีเครื่องแบบทำหน้าทุกชนิดเลยพี่โค
เอาที่มันเป็นตัวท็อป
อัลเทอร่าเทอร์มาด
เอาเทอร่าพี่น้องเอาเทอร่าดิ
มาคูนีแห้งพนักเพื่อนว่า
เจ้าอย่าไปว่าแบบนี้เดี๋ยวนางกระเซิงข่อยเมื่อไหร่ ดูดูข่อยคานบอกกับนาง
ฉันก็ไม่ได้อยากคุยกับเธอเท่าไหร่หรอกจ้า เธอว่าเธอคือสิว่าฉันมาบอกกับเธอเนาะ
เห็นเห็นอยู่แล้วยังมาขึ้นยังมาขึ้นบ่มีกูมึงก็นอนบ่หลับกูมาตีสามตีสี่มึงก็
เออ
อันตื่นขึ้นมาบอกน้ำกูมึงสะออนกู
มึงเปิดไฟแล้วมึงก็ทำเสียงดังจ้ะกูก็ต้องตื่นจ้ะ
กูไม่ทำเสียงดังค่ะกูอาบน้ำค่ะ
ทีหลังน่ะถ้ามาดึกๆนะฉันบอก
กูจะไปนอนบ้านหลังโน้น
ฉันบอกเลยนะนอนข้างล่างเลยไม่งั้น
ไม่กูจะนอนบ้านหลังโน้นจบ
ไม่งั้นก็ไปนอนบ้านหลังนู้นเลยจ้ะ
แล้วกูจะไปอีดีแกมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรกับฉันหรือเปล่าเธอมีใครหรือเปล่า มึงอ่ะได้เถียงกันกระทามึงต้องให้กูนอนน้ำตลอด
ไม่
มึงยังบอกอยู่นี่
ถ้าเถียงกันนะแยกห้องกันนอนเลย
กูอยากนอนน้ำมึงหลายมั้ง กูคลั่งมึงมั้ง
เออ ฉันล็อกประตูไว้อันเพิ่นมาทุบประตูอัน บ้านอยู่หม้อไม่อัน หมอล็อกประตูไว้นะทะเลาะกันแล้วหมอก็ล็อกประตูไม่ให้นางเข้านะนางจะเข้ามาง้อเรานะแล้วก็ทุบประตูจนอันเอาตีนยันประตูจนประตูอืมเป็นห้อยตีนเห็นไหมห้อยตีนอยู่ประตูไหม จนอัน
ตอนนั้นมันก็ต้องงอโดยการเสื่องกันแหละสมัยตะกี้มึงเอาเลยถอน
จนอันไม่ไงอัน
ทอมี่มา
เพื่อนหมอจนตก
เดี๋ยวพี่ลองหน้าตา
ตกใจปีนออกหน้าต่างนะครับมันเป็นบ้านชั้นเดียวไหม นั่ง คนอารมณ์รุนแรง เนี่ยน่ารักไหม
ทอมมี
อันนี้พันธุ์อะไรนะเธอ
่ สกอตติช
สกอตติช
ทิมี่ครับ
พี่ทอมมี่ซนมากแล้วก็ชอบไปเล่นข้างนอก
ไม่ให้ออกไปแล้วตอนนี้พวกนี้ปล่อยก็ไม่ออกไปแล้ว ที่มี่นั่นนะ
ตัวอ้วนมากแล้วหน้าเราอ่ะ
ปลาเก๋ารู้ยังปลาเก๋าอยู่โรงพยาบาลหลายวันแล้วนั่น
เหรอ
อืมสงสารปลาเก๋ามันเรื่องบอกร้ายแต่ต้องรักษาได้ปลาเก๋าน่ะไอ
ป่วยแล้วเหรอ
ไอ โอเค
ปลาเก๋าป่วยอีกแล้ว ปลาเก๋านี่เป็นหมาสุนัขคู่บุญเลยนะครับ
สิบกว่าปีสิบปีแล้วปลาเก๋า
อยู่กันตั้งแต่อันขับเอาตีนพุ่นนะ
ตั้งแต่เขาอยู่อัน
ตั้งแต่บ่มี
มุกมุกดาหารแต่ว่ามุกดาหารเขาใหญ่มากอันดึกไม่หรอเด้
ตั้งแต่บ่มีเงินมีค้ำพุ่นล่ะ
ต้องดูแลเขาพี่น้องปลาเก๋าเป็นหมาพันปอมตัวน้อยตอนนั้นตอนนั้นมีสองตัว
ไปใส่ ไปใส่ ปลาเก๋ากระเป๋าตุง
เป๋าตุงเป๋าตุงอะตายเพราะว่าโดนหมาใหญ่กัดตอนไปสงกรานต์บ้านแม่ออกมาข้างนอกเหลือปลาเก๋าตัวเดียวพี่น้อง
สาวกักมากบอกมาไว้พะนะอีกัก
ใช่ใช่ ที่กระดูกน้องเธอ
แมน
เลขานั่นน่ะเลขาสาวอ้วน
เลขา เลขาสาว เลขาสาวอยากปลูกผมพี่น้อง
เสียปลูกให้มันใส่วิกเอา ให้มันใส่วิก
เลขาเลขาสาวนี่เก่งครับเด้อเถียงนี่เก่งที่หนึ่งไว้ย่อม
เอามันต้องมันต้องเธอต้องเจอคนแบบนั้นล่ะเธอสิเป็นหนาบูดเฮ็ดนี่ไม่ได้ดอก แย่มันปลูกมันใส่วิกเอา มันดูแลของไม่ได้ดอกอีกากันนะ อีจอยหายกูแล้วนะกูนะสองทุ่มครึ่ง
วันนี้นางจะออกไปข้างนอกก็เลยมาทำดีด้วยต้มก๋วยจั๊บให้
เธอก็จะออกไปค่ะ
ต้มก๋วยจั๊บให้กินแล้วก็จะกลับ
เธอจะไปนวดค่ะเธอจะไป massage body to body ค่ะ
แล้วก็จะกลับมาตีสี่ อยู่ร้านมานิดหลับใครอยากพอเล่าไปไปพอเล่าอยู่ร้านมานิด
เธอต้องไปเอิญมาเห็ดยอดเด้อต้องไปอะไรที่
ผู้ใดผู้ใดอยากพอเล่ามาพอเล่าอยู่ร้านมานิดนะ ช่วงนี้เล่าอ่ะหล่อนเงินจากน้อย
หลอนเนี่ย ต้องเข้าร้านดู
โอเควันนี้คนดูเยอะ
มา ไม่อยากลงเลยแต่พวกเราต้องไปเนาะพี่น้องเนาะ
วันนี้ ใช่ใช่วันนี้แบบ
เดี๋ยวเรามันไลฟ์บ่อยๆเนาะเดี๋ยวหลังจะมาทำกับข้าวกินว่าผมชอบทำเมนูไหนบ้างที่นางชอบทานดีกว่า
นางทำ
รีวิวซิอร่อยไหม
อันนี้เต็มสิบให้ สิบจุดห้านะครับ อีกห้าอีกจุดห้าคะแนนนี้เป็นคะแนน
เต็มสิบอีเป็ด
คะแนนความรักนะครับคะแนนความคลั่งรักของนางนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ